สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม คลิปนี้มีพิมพ์เจดีนะครับ สวยๆนะครับ ทรงเจดีบางขุนพรหมนะครับ เนื้อขาวสะอาดตานะครับผม พาได้ฟอร์มล่ำนะครับ สวยเลยนะครับตรงนี้ เนื้อนี่หนึกนุ่มนะฮะ นี่ครับ มีคราบกู่นิดๆนะครับ นี่ฮะนิดหน่อยนะครับ เนื้อสวยมากนะครับผมพาได้ฟอร์มล่ำไม่มีซ่อมนะครับ ฟอร์มล่ำนะฮะ ชมด้านข้างครับผมนี่ มวลสารเป็นก้อนเลยนะฮะ ขาวหนึกนุ่มเหมือนวรคังเลยนะครับแต่ผมตีบางขุนพรหมเนาะ จริงๆจะตีวรคังก็ได้นะครับ นะ ดูเอานะครับแล้วแต่มุมมองนะครับผม นะฮะ แล้วแต่มุมมอง เนื้อขาวๆนวลๆนะครับผม สวยงามตามคลิปตามรูปเลยนะ เนี่ยมีก้อนนะ หาไม่มีซ่อมได้ลึกได้ล่ำนะครับ นี่ฮะ ซุ้มก็จะตื้นนะผมเลยตีเป็นบางขุนพรหมนะครับเห็นไหมฮะซุ้มด้านนี้มันจะหายไปนะครับ เพราะบางพรหมก็จะกดตื้นนะแต่องค์พระนี่ เด้งเลยนะครับองค์พระนี่เด้งออกมาเลยนะ เนื้อสวยมากนะครับ <coughs> ชมด้านหลังครับผม นุ่มนวลตาเลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะมีมวลสารเม็ดขาวนะฮะ เป็นโซนเนื้อละเอียดนะครับแต่หนึกนุ่มนะ มวลสารจะ ไม่ค่อยเป็นก้อนให้เห็นมากมายนะครับจะเป็นก้อนเล็กๆซะมากกว่า นะพระมีหลายโซนเนาะนะครับผม นี่ฮะ สวยจริงตรงนี้สวยจริงนะฮะ ในหนึกในนุ่มนะไม่มีซ่อมด้วยนะครับผมใครชอบทักมานะฮะ ผมเปิด 4,500 แล้วกันนะครับผมนะฮะทักมาคุยกัน ทักมาคุยกันนะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้รักและทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะ นี่ฮะ โอ้เนื้อจัดมากเลยนะฮะ ขาวสะอาดตานะฮะ นุ่มนวลดีนะครับ ลองดูครับใครชอบทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะนะครับผม นะฮะ ตรงปกแน่นอนนะครับท่านได้พระตรงปกแน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะครับ นะ ผมจะเน้นให้เหมือนจริงที่สุดนะฮะ ทั้งรูปถ่ายทั้งคลิปวิดีโอนะครับยืนยันได้เนาะ 4,500 บาทครับทรงเจดีย์บางขุนพรหมครับผม ทักมานะครับโอเคนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ